Service Apartment Feel Condo สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับแก้มค่ะ วันนี้นะคะแก้มจะพามาชมห้องที่แก้มอยู่กันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าห้องจะเป็นยังไงค่ะ โซนแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ซึ่งมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งเหมาะกับหน้าหนาวมากเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวสำหรับสาวๆ หรือว่าสาวๆที่มีเสื้อผ้าเยอะค่ะ โซนต่อไปจะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้ง เอาไว้แต่งหน้า everyday look ไปทำงานก็ได้ ส่วนแก้มจะเพิ่มก็คือเอาไว้ถ่ายรีวิวสินค้าค่ะ อย่างโซนต่อไปนะคะ จะเป็นโซนเครื่องครัวค่ะ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ ส่วนโซนด้านหน้าค่ะ จะเป็นระเบียงเอาไว้ตากผ้านะคะ แล้วก็เราจะมีมุมนั่งเล่นกันค่ะ เอาไว้ทานข้าวก็ได้ นั่งพักผ่อนก็ได้ หรือว่าจะใช้นั่งทำงานก็ได้ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ห้องนี้ก็มีทุกอย่างสะดวกสบายครบครันค่ะ แค่มีกระเป๋าก็พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ แถมที่นี่ยังมีส่วนกลาง เดี๋ยวส่วนกลางมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณล็อบบี้ค่ะ เราสามารถนั่งรอเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเราสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกับสระว่ายน้ำที่แก้มใช้เป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ที่นี่ฟรีฟิตเนส ฟรีสระว่ายน้ำ แถมยังฟรีที่จอดรถอีกด้วยค่ะ ซึ่งแก้มคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ เหมือนมีคนโทรเข้ามา สวัสดีค่ะ อ๋อ ที่นัดถ่ายงานใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ที่นิมมานใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแก้มเดินทางประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวก็ถึงนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวแก้มขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ๋อ ทุกคนลืมบอกไปว่าที่นี่ยังมีที่จอดรถกว้างขวาง แถมยังมีที่จอดรถ indoor และ outdoor อีกด้วยนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าที่จอดรถจะเต็มเลย เดี๋ยวแก้มไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน